สวัสดีจ้ากลับมาพ้อกับรายการสาวนิพาม่วน ชวนมาเบิ่งรถนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นี่สิมารีวิวรถเก๋งยอดนิยมค่ะพี่น้องคะเป็นรถเก๋งราคาถูกที่สุดของในยุคนี้เลยนะคะพี่น้องคะยังเป็นรถที่แบบยอดนิยมในตลาดมากๆเลยนะคะพี่น้องคะก็คือคันนี้เลยค่ะพี่น้องนิสสันซิลฟี่ปี สองพันสิบหก นะคะพี่น้องคะอยากสิรู้เราเป็นบอกค่ะว่าออปชั่นเพิ่นมีหยังแน่ ตามนี้กันไปเบิ่งกันเลยจ้า ค่ะพี่น้องคะเขากลับมาพ้อกับคันนี้เลยค่ะพี่น้องเป็นอ่านิสสันซิลฟี่เครื่อง หนึ่งจุดหก รุ่น V ปี สองพันสิบหก นะคะพี่น้องคะเป็นตัวสีดำนะคะ มาในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะพี่น้องคะขอย้ำอีกทีนะคะคันนี้อยู่ที่ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะพี่น้องคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน บาทค่ะพี่น้อง ถือว่าผ่อนถูกแล้วก็ผ่อนสบายสบายมากเลยนะคะพี่น้องคะสามารถผ่อนได้ถึงแปดสิบสี่งวดหรือว่า เจ็ด ปีนะคะ พี่น้องคะคันนี้ยังอยู่ในดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า เนาะผู้ใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ พี่น้องคะเข้ามาเบื้องด้านหน้ากันเลยค่ะ ด้านหน้าของเพิ่นนะคะ พี่น้องคะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ พี่น้องคะนี่ค่ะพี่น้องคะไฟหน้าเพิ่นถือว่าเป็นสภาพสมบูรณ์นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกด้านด้านหลังเอ่อด้านล่างนะคะ พี่น้องคะเป็นตัดหมอกคู่หน้านะคะแล้วก็กระจังด้านหน้าแบบโครเมียมนะคะ พี่น้องคะสีเงินสวยมากเลยค่ะ พี่น้องค่ะพี่น้องคะมาเบิ่งด้านล้อแล้วก็ด้านข้างของตัวรถนะคะล้อเพิ่นก็จะเป็นล้อเดิมจากศูนย์นิสสันนะคะ พี่น้องคะยางดีดอกยางเต็มใช้งานได้ปกตินะคะ พี่น้องคะยางใหม่มากๆเลยค่ะ ตรงซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างของตัวรถนะคะ ถือว่าสภาพสมบูรณ์นะคะ พี่น้องคะบ่มีรอยแตกรอยชนนะคะ พี่น้องคะตัวนี้นะคะเพิ่นสิมาพร้อมกระจกมองข้างแบบปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ พี่น้องคะซึ่งสิอยู่ในรถประเภทนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่ราคาถูกมากๆเลยค่ะ พี่น้องคะอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเองนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็สิมาพร้อมแบบมือจับแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็สิมีแบบระบบแบบว่า Smart Entry นะคะ หรือว่าระบบเปิดปิดประตูอัจฉริยะนะคะ พี่น้องคะพี่น้องเขามาเบิ่งด้านในกันเลยค่ะก่อนที่จะไปเบิ่งด้านในเนาะเขามาเบิ่งตรงแผงข้างประตูด้านข้างกันก่อนค่ะพี่น้องคะพี่น้องสังเกตว่าคะว่าภายในเพิ่นจะเป็นสีเบจอ่อนๆนะคะ พี่น้องคะซึ่งทำให้ห้องโดยสารสว่างขึ้นนะคะตัวนี้เพิ่นจะตกแต่งพร้อมลายใหม่นะคะ พี่น้องคะเป็นลายใหม่แท้ลายใหม่จากศูนย์เดิมเลยนะคะ พี่น้องสภาพด้านข้างประตูก็ถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ สมบูรณ์มากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะสภาพไม่แห้งนะคะก็นี่เขาจะไปเบิ้งด้านในนะคะ พี่น้องคะเขานี่จะอยากให้เบิ้งของโดยสารภายในแบบโดยรวมก่อนนะคะ ว่าสภาพดีปานใดนะคะ ดีมากเลยค่ะพี่น้องคะสภาพไม่มากๆเลย อันนี้ก็คือสภาพแท้สภาพเดิมนะคะบ่มีการแบบย้อมแมวหลอกขายพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้สิพาพี่น้องไปเบิ้งนะคะ ว่าภายในเพิ่นมีอย่างแน่เขาไปเบิ้งกันเลยจ้า ค่ะพี่น้องคะการสตาร์ทก็ง่ายแฮงนะคะ เพียงแค่เหยียบเบรกแล้วก็กด ปุ่มสตาร์ทนะคะพี่น้องคะเป็น push start นะคะ ถือว่าสะดวกประหยัดเวลาและก็สะดวกสบายในการใช้งานเนาะค่ะพี่น้องคะตรงนี้นะคะคอนโซลด้านหน้าโดยรวมนะคะ ถือว่าสภาพสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ เป็นสภาพแด้สภาพเดิมจากโรงงานนะคะ พี่น้องคะพี่น้องมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ว่าเขาบ่มีการย้อมแมวหรือว่าหลอกลวงพี่น้องแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะ เพิ่นก็สิมา ในรุ่น V ถือว่าเป็นรุ่นรองท็อปนะคะ พี่น้องคะถึงจะว่าเป็นรุ่นท็อปแต่ออปชันก็บ่ต่างกันจากรุ่นท็อปนะเอาออปชันฟังก์ชันภายในนี่ก็สิถือว่าบ่ต่างกันหลาย อาจจะมีแค่เล็กๆน้อยๆนะคะ พี่น้องคะที่จะต่างกันเนาะเดี๋ยวให้ตากล้องพาไปเบิ่งนะคะ พี่น้องคะว่าเครื่องเสียงเพิ่นรองรับอีหยังแน่พวงมาลัยเพิ่นเป็นแบบใดเกียร์เป็นแบบใดระบบแอร์นะคะ พี่น้องคะหรือว่าระบบภายในเพิ่นเนี่ยสิต่างกันจากรุ่นท็อปประมาณใดพี่น้องไปเบิ่งกันเลยจ้า ค่ะพี่น้องคะมาเบิ่งคอนโซลด้านหน้าแล้วก็ ด้านกลางของตัวรถนะคะ พี่น้องคะเพิ่นมาพร้อมนะคะ เครื่องเสียงหรือว่าเครื่องเล่นมัลติมีเดียนะคะ สามารถรองรับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ พี่น้องคะส่วนระบบแอร์นะคะ พี่น้องคะจะเป็นระบบแอร์แบบออโต้นะคะ พี่น้องคะแต่ว่าสามารถปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะ แล้วก็จะมาพร้อมเกียร์นะคะ พี่น้องคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบ อ่าของหัวเกียร์จะเป็นหุ้มด้วยหนังนะคะพี่น้องคะสามารถรักษาดูแลได้ง่ายได้ง่ายนะคะพี่น้องคะสามารถจับได้สะดวกสบายเลยนะคะ เหมาะกระทัดรัดกับมือนะคะพี่น้องคะ ส่วนหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอนะคะ แบบไม้ดิจิตอลแล้วนะคะพี่น้องคะถือว่าเป็นระบบพัฒนาแล้วก็ดีไซน์แบบใหม่อย่างสวยงามนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะ พี่น้องคะพวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถควบคุมสวิตช์การเปิด เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้บนพวงมาลัยเลยค่ะพี่น้องคะหรือว่าจะสามารถนะคะ ปรับเสียงหรือลดเสียงได้ที่พวงมาลัยเลยค่ะพี่น้องคะสะดวกสบายแล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานมากๆเลยนะคะพี่น้องคะ ส่วนภายในห้องโดยสารนะคะพี่น้องคะเป็นตัวสีเบจเนาะ สีเบจถือว่าเป็นสีมาตรฐานของโรงงานเลยนะคะพี่น้องคะสภาพดีสภาพเดิมสมบูรณ์มากๆค่ะพี่น้องคะไฟนะคะสามารถเปิดใช้งานได้ทุกดวงนะคะ แล้วก็มีแผ่นบังแดดมาพร้อมกระจกนะคะ พี่น้องคะมีทั้งด้านหน้าคนขับหรือว่า ด้านหน้าผู้โดยสารนั่งหน้าได้เลยนะคะ พี่น้องคะสะดวกสบายค่ะ เป็นรถที่ว่าออปชั่นถือว่าเหมาะสมกับราคานะคะ พี่น้องคะราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นแต่พี่น้องได้รถที่ออปชั่นและก็รถยอดนิยม รถในท้องตลาด ที่ยังนิยมกันอยู่มากๆเลยนะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวเรามาเบิ่งด้านหน้ากันเสร็จแล้วเดี๋ยวนี้สิพาเข้าไปเบิ่งด้านหลังของโดยสารนะคะ พี่น้องคะว่าจะเป็นสภาพแบบใดเนาะ ค่ะพี่น้องด้านในนะคะ พี่น้องคะจะถือว่าเป็นสีเบจที่พี่น้องเห็นกันอยู่แล้วนะคะเบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ พี่น้องคะเป็นเบาะหนังวัสดุสังเคราะห์จากโรงงานนะคะ พี่น้องคะและที่สำคัญพิเศษสุดของของยี่ห้อนี้นะคะ ก็คือรถนิสสันซิลฟี่เนาะ ส่วนมากรถรถเก๋งในประเภทอื่นๆนะคะ พี่น้องคะจะบ่มีแอร์หลังนะ แต่ว่าตัวนี้มีแอร์หลังนะคะ พี่น้องคะ ในตระกูลของรถนิสสันนะคะ จะมีที่จะเป็นลักษณะโดดเด่นก็คือว่าจะมีแอร์หลังนะคะ พี่น้องจะเห็นกันอยู่ทั่วไปเนาะ ก็จะเป็นนิสสันเทียนาแล้วก็นิสสันซิลฟี่นะคะ ที่จะมีรถ อ่าประเภทที่ที่จะมีแอร์หลังนะคะ พี่น้องคะถือว่าตอบโจทย์ให้คนด้านหลังมากๆเลยค่ะ พี่น้องส่วนเบาะนะคะ พี่น้องคะสภาพก็คือว่าสมบูรณ์มากๆ เป็นเบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานนะคะ พี่น้องคะแล้วก็สะดวกสบายในการนั่งและก็การใช้งานนะ รองรับไปทุกสรีระเลยนะคะ พี่น้องคะเพราะว่าจะเป็นสรีระใหญ่สรีระเล็กหรือว่าร่างกายเล็กผอมบางอ้วนนะสิคะตอบโจทย์ทุกอย่างเลยค่ะ พี่น้องคะ แล้วก็ระวังเฮดโซนนะคะ ถือว่า บ่ชนนะคะ พี่น้องคะบงด้านหัวเขาเนาะถือว่าแบบว่า เหมาะสมหรือว่าเหมาะกับการใช้งานทุกรูปแบบเลยค่ะ พี่น้องสภาพดีมากๆเลยค่ะขณะนี้เป็นคนขายนี่ก็ยังมักนะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวเขาไปเบื้องด้านหลังกันค่ะ พี่น้องคะว่าจะสามารถใส่สัมภาระอีกอย่างได้แน่ ค่ะพี่น้องเขามาเบื้องด้านหลังของรถนิสสันซิลฟี่คันนี้กันนะคะ พี่น้องเห็นตากล้องเขามาแพนเบื้องเลยค่ะว่านี่ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของนิสสันซิลฟี่ของจริงนะคะ พี่น้องคะเดิมแท้จากโรงงานนะคะ อันนี้ก็คือสภาพด้านหลังของเพิ่นนะคะ ไฟก็คือว่าปกติใช้งานได้ปกติทุกดวงนะคะเดี๋ยวเขาจะมาเบื้องด้านหลังกันเลยค่ะ พี่น้องเพียงแค่เขาเปิดตรงนี้เนาะ ถือว่าสะดวกสบายกับการใช้งานเหมาะกับผู้สูงอายุทุกเพศทุกวัยเลยค่ะพี่น้อง โช้คนะคะ โช้คของด้านหลังก็ถือว่าสภาพปกตินะใช้งานได้ของจริงเลยค่ะพี่น้องคะ ซื้อไปใช้งานได้จริงนะคะ พี่น้องคะเขาบ่มีการหลอกลวงนะ มาเบิ่ง ด้านหลังกันเลยค่ะพี่น้อง ถาดรองด้านหลังนะคะ พี่น้อง สภาพสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเดิมแท้จากโรงงานนะคะทุกอย่างก็คือเดิมๆเลยค่ะพี่น้องคะ ค่ะเฮามาเบิ่งตรงอุปกรณ์ถอดล้อยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมือนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ นี่ก็คืออย่างอะไรของแท้นะคะ อย่างอะไรเดิม อย่างอะไรใหม่นะคะ บอได้ให้แตะพื้นเลยค่ะ พี่น้องค่ะ สภาพสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เครื่องมือพร้อมอุปกรณ์ถอดล้อพร้อมนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ พี่น้อง พี่น้องคะนี่อยากสิบอกว่านิสสันเทียนานิสสันซิลฟี่คันนี้ค่ะ ประเภทนี้ค่ะ พี่น้องคะจะมีช่องนี้ คล้ายๆกับ Honda Accord นะคะ เป็นช่องที่แบบเชื่อมต่อกับเบาะด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเขาจะไปเบื้องด้านหมองด้านหน้ากันว่ามันจะสามารถ อ่าหยิบของสัมภาระด้านหลังได้จริงบ่หรือว่าเมขึ้นมาซื่อๆอันนี้คือใช้งานได้จริงนะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวเขามาตามไปเบิ่งกันนะ ค่ะพี่น้อง พี่น้องอยากรู้บ่คะว่าช่องที่มันลอดเข้าไปด้านหลังของท้ายรถนะคะ พี่น้องคะมันเชื่อมต่อมาจากจุดใดเขาตามกันมาเบิ่งกันเลยจ้าว่ามันอยู่จากจุดนี้นะ ค่ะพี่น้องนี่มันจะเป็นที่พักแขน หรือว่าที่รองแก้วด้านหลังนะคะ พี่น้องคะมันจะอยู่ตรงนี้ พี่น้องสามารถดึงตรงนี้นะคะ ดึงตรงนี้ลงมานะนี่ค่ะ พี่น้องคะมันจะสามารถทะลุไปเลย เดี๋ยวให้ตากล้องเขาไปแพนด้านหลังนะคะ พี่น้องค่ะเดี๋ยวนี้จะยื่นมือออกไปนะค่ะ พี่น้องเขามาเบื้องด้านหลังกันนะคะนี่มันสามารถยื่นมือออกไปได้อีหลีนะคะ พี่น้องคะนี่สามารถหยิบของสัมภาระด้านหลังได้เลย พี่น้องขับรถอยู่หรือว่านั่งโดยสารอยู่ในรถนะคะ พี่น้องคะสามารถหยิบของจำเป็น หรือว่าหยิบของที่ต้องการได้เลยนะคะ พี่น้อง ตอบโจทย์อีกแบบนึงนะคะ ถือว่า ครอบคลุมรถครอบครัวนะคะ ค่ะพี่น้องคะมาเบิ่ง อยากรู้มันว่าว่าคันนี้นะคะรองรับน้ำมันอีหยังได้แน่ นี่ค่ะ รองรับแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ได้นะคะ ถือว่ารองรับระบบเชื้อเพลิงน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้นะคะ พี่น้องคะ ประหยัดมากๆเลยค่ะ ในตระกูลของนิสสันซิลฟี่นะคะ เดี๋ยวให้ตากล้องเขาแพนเบื้องรอบๆนะคะ พี่น้องคะโดยรวมของสภาพรถนะ เดี๋ยวนี้จะไปเปิดห้องเครื่องล้อนะคะ พี่น้องคะ สีดำนะคะ เป็นสีมาตรฐานมากๆเลยค่ะ พี่น้องรักษาดูแลได้ง่ายนะ ค่ะ พี่น้องเขามาเบิ่งสภาพด้านด้านหน้าห้องเครื่องนะคะ พี่น้องคะ นี่ค่ะให้ตากล้องเขาซูมเบิ่งใกล้ๆนะคะ สภาพคาสปานะคะ ทุกอย่างก็คือเป็นเครื่องยนต์แท้จากนิสสันนะคะ นี่ค่ะ พี่น้องคะสภาพโดยรวม ฝากระโปรงแล้วก็ที่กันชนวนความร้อนนะคะ ยังอยู่ยังครบสภาพดีสภาพเดิมนะคะ สติกเกอร์มาตรฐานมอกนะคะ พี่น้องคะมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็น รถเดิมแท้จากศูนย์นิสสันนะคะ พี่น้องคะเขาบ่มีการ ก๊อปหรือว่าบ่มีการแบบยอมแมวขายให้พี่น้องเนาะ ให้ตากล้องเขาแพนไปเบิ่งรอบๆเลยค่ะ พี่น้องคะ ด้านหน้าของเครื่อง เป็นสภาพแบบใดสภาพดีจริงบ่นะคะ พี่น้องคะให้พี่น้องตัดสินจากสายตาพี่น้องเองนะคะ สิบปากว่าบ่เท่าตาเห็นนะคะ พี่น้อง หัวน็อตบ่มีการแกะบ่มีการถอดนะคะ หัวน็อตอยู่ทุกจุดเดิมจุดเก่านะคะ พี่น้องคะ ล้อนฝากระโปรงแท้ล้อนฝากระโปรงเดิมนะคะบ่มีบิดเบี้ยวทุกอย่างก็คือสภาพปกติเลยค่ะพี่น้องคะเป็นรถที่พร้อมใช้งานมากๆนะคะพี่น้องคะนิสสันซิลฟี่คันนี้เนาะ นิสสันซิลฟี่คันนี้นะคะพี่น้องคะนี่ขอย้ำอีกทีนะคะว่าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก นะคะพี่น้องคะเป็นรุ่น V ปี สองพันสิบหก นะคะพี่น้องคะเป็นสีดำ เปิดโตในราคาที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทเนาะถือว่าผ่อนได้ สบายผ่อนได้เบาผ่อนได้น้อยมากเลยค่ะพี่น้องคะ ถ้าที่สำคัญคันนี้นะคะ สามารถผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดเลยค่ะพี่น้องคะหรือว่า เจ็ด ปีผ่อนแบบยาวๆไปเลยค่ะพี่น้องคะผ่อนแค่เริ่มต้น หกพัน กว่าบาทเองนะคะพี่น้อง และนี่ก็ขอฝากนิสสันซิลฟี่คันนี้นำด้วยค่ะพี่น้องคะตอนนี้เขามีนิสสันซิลฟี่สองคันนะคะพี่น้องคะก็คือคันนี้แล้วก็คันสีเทาดำนะคะพี่น้องคะคันสีเทาดำนี่จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก เหมือนกันแต่ว่าเป็นรุ่น เอส วี ปี สองพันสิบแปด นะคะพี่น้องคะซิลฟี่ก็ยังถือว่าเป็นรถในรถยอดนิยมอยู่นะคะพี่น้องคะ และก่อนจะไปนะคะพี่น้องให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้นี่นำด้วยค่ะพี่น้องคะเป็นกำลังใจให้นี่แล้วก็รีเจนโฮมค่ะแล้วก็ทุกๆคนนำด้วยค่ะพี่น้องและมื้อนี้นี่ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าแล้วก็ฝากกดติดตามนี่ไว้นำเด้อว่านี่สิมาให้คลิปอย่างต่อไปนะคะพี่น้องไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า